สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ Aranya ก็จะพาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้ที่ปลูกในบริเวณบ้านกันนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะว่ามีต้นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นไม้ที่ปลูกในบริเวณบ้านนะคะ จะมีต้นนี้ ต้นนี้นะคะปลูกตั้งแต่กระถางสามนิ้วนะคะ ยังเป็นแบบต้นเล็กๆอยู่ในกระถางสามนิ้วค่ะต้นนี้เขามีชื่อว่าต้นเศรษฐีใหม่นั่นเองนะคะ ชื่อของเขา บางคนเนี่ยค่ะ เขาก็จะเรียกต้นมหาเศรษฐี บางคนก็จะเรียกต้นเศรษฐีใหม่นะคะ ลักษณะใบจะเป็นแบบยาวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นเศรษฐีใหม่นั่นเองเป็นชื่อของต้นไม้พันธุ์นี้นะคะ เป็นไม้ประดับใบค่ะ แล้วก็เป็นไม้เกี่ยวกับในเรื่องของความเป็นมงคลด้วยค่ะ มาด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้านนี้จะเป็นต้นวาสนาค่ะ ลายใบก็สวยมากๆเลยนะคะ สำหรับต้นวาสนา นี่ค่ะ ลวดลายใบของเขาสวยเลยทีเดียวค่ะ ด้านนี้นะคะ Aranya ก็ปลูกต้นออมเอาไว้นั่นเองนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นออมชมพูค่ะ ออมชมพูนะคะ ก็ปลูกเพื่อที่จะมานำมาขยายพันธุ์ต่อนั่นเองนะคะ ออมชมพู ลวดลายใบ นี่จะเป็นสีใบนะคะ จะออกสีชมพูอ่อนๆ หวานๆเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบ ไม้ อันนี้จะเป็นไม้เลื้อยนะคะ ต้นออมเนี่ยค่ะ ไม้เลื้อยค่ะ หวานๆนะคะ ตั้งประดับภายในบ้านก็สวยงามนะคะ หรือใครที่ชื่นชอบไม้ประดับใบสวยๆนะคะ ก็แนะนำนี่เลยค่ะ ต้นคล้าแววมยุราค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง ไม้ประดับใบที่มีลวดลายใบที่สวยงามต้นหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ต้นคล้าแววมยุรานั่นเองนะคะ วิธีการขยายพันธุ์เขาง่ายมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราปลูก ไป เรื่อยๆแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะแตกต้นใหม่ๆ ออกมานะคะ เราสามารถที่จะแยกกอเขาออกมาใส่กระถางได้นะคะ นี้ Aranya ก็แยกกอออกมาใส่กระถาง สองสามกระถางแล้วนะคะ สำหรับต้นคล้าแววมยุราค่ะ เป็นไม้ประดับใบอีกต้นหนึ่งเลยที่น่าสนใจแล้วก็ ใบสวยด้วยนะคะ ตั้งประดับบ้านก็สวยงาม เหมือนใบปลอมเลยคุณผู้ชม เหมือน เหมือนใบพลาสติกเลยค่ะ แต่เป็นใบจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับต้นคล้าแววมยุราชื่อของเขานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งต้นไม้ที่หลายๆบ้านน่าจะมีปลูกกันนะคะนั่นก็จะเป็นต้นลิ้นมังกรนั่นเอง แต่ต้นนี้จะเป็นพันธุ์ขอบทองนะคะ หรือขอบสีเหลืองค่ะ ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรนะคะ เป็นอีกหนึ่งต้นไม้นะคะ ที่จะปลูกในห้องนอนก็ได้นะคะ จะปลูกในห้องน้ำก็ได้ ปลูกในบ้านก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับต้นลิ้นมังกรค่ะ และอีกหนึ่งต้นไม้นะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นโกศลนั่นเอง เชื่อว่าหลายๆบ้านก็จะมีนะคะ เพราะว่าต้นโกศลนะคะ เป็นไม้มงคลด้วย แล้วก็เป็นไม้ที่สามารถปลูกกลางแจ้งได้นะคะ เป็นไม้ใบประดับที่ปลูกกลางแจ้งได้ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ทนมากๆเลยนะคะ สำหรับต้นโกศลนะคะ อันนี้วิญญาก็ปลูกไว้กลางแจ้งก็มีนะคะ หน้าบ้านก็มี เห็นไหมคะ กำลังโตเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มาด้านนี้กันบ้าง มีต้นไม้เนี่ยบาง บางต้นก็ยังไม่เคยให้ผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ต้นนี้ อ๋อ ต้นนี้ หวักมรกต แต่เป็นใบดำนั่นเอง อ๋อ แต่ใบ อันนี้ใบดำนะคะคุณผู้ชม แต่มันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำนั่นเอง แรกๆเนี่ย ใบที่เขาเพิ่งเกิด เพิ่งแบบแตกอ่อนๆมา เขาก็จะเป็นประมาณสีเขียวแบบนี้ เนี่ยค่ะ แต่พอนานๆไปนะคะ ใบที่เป็นสีเขียวเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเป็นสีดำนะคะ แบบนี้ กวักมรกตใบดำหรือที่เขาเรียกกันว่ากวักนิลนั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลนะคะ ที่ยอดนิยมเลยสำหรับต้นกวักมรกตไม่ว่าจะเป็นกวักมรกตใบเขียว กวักมรกตใบดำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ใบดำนะ แต่ทีนี้ใบเวลาที่เขาอันนี้มาใหม่อะค่ะ เขาก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำนั่นเองนะคะ ต้นนี้ก็เป็นว่าน ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ ลักษณะว่านเสน่ห์จันทร์ขาวนี้ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะ ต้นไม่ใหญ่ค่ะ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาว ก็ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวก็จะมีทั้งว่านเสน่ห์จันทร์ขาว ว่านเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ อันนี้จะเป็นจันทร์ขาวดูง่ายๆเลยนะคะ ตรงหน้าใบ ตรงเส้นใบ ตรงก้านใบเนี่ยค่ะ ถ้า ถ้าจันทร์ขาวก็จะเป็นสีขาว ถ้าจันทร์แดงก็จะเป็นสีแดงนะคะ นี่เสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ ใบรูปหัวใจด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งว่านมงคลนั่นเองค่ะ ต้นต่อมานะคะก็เป็นต้นว่านเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นว่านค้างคาวดำนะคะ ว่านค้างคาวดำ นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้เขาออก ออกดอกมาแล้ว แต่ว่าร่วงไปแล้วนะคะ อันนี้โรยไปแล้ว ถ่ายชมไม่ทัน <laughs> ไม่ทันตอนที่เขาจะออก เขาจะคล้ายๆกับปีกค้างคาวเลยนะคะ เขาเรียกกันว่าว่านค้างคาวดำนั่นเอง อันนี้ออกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดออกอีกเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายชมได้รับชมกันนะคะ สำหรับว่านค้างคาวดำค่ะ มาไม้ดอกกันบ้างนะคะ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นต้นหอมเจ็ดชั้นนั่นเองนะคะ หอมเจ็ดชั้นเวลาออกดอก ดอกจะเป็นสีขาวนะคะ แบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดออกนานไปแล้วนะคะ ดอกจากสีขาวๆกลิ่นน้ำหอมนะคะ เขาก็จะโรยแล้วนะคะ เริ่มโรยก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ อย่างนี้ค่ะ อย่างให้ผู้ชมดูเนี่ย อันนี้ก็คือดอกเริ่มโรยแล้วนะคะ จะเป็นสีเหลือง แบบนี้ อุ๊ย กลิ่น แค่อยู่ใกล้ๆก็ได้กลิ่นแล้วนะคะ กลิ่นของต้นหอมเจ็ดชั้นเนี่ยจะแบบหอมฉุนๆเลยนะคะ เป็นไม้ดอกหอมนั่นเองค่ะ นี่ให้ผู้ชมดูค่ะ ต้นหอมเจ็ดชั้นค่ะ ใครที่ชื่นชอบไม้ดอกหอมนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ และที่เห็นอยู่ตรงระเบียงนั้นนะคะคุณผู้ชม ก็คือต้นพวงครามนั่นเองค่ะ กำลังห้อยลงมาเลยนะคะ อยู่ตรงระเบียง ก็เอาไปผูกไว้กับตรงระเบียงนะคะ เวลาที่เขาออกดอกเนี่ยค่ะ สวยเลยทีเดียวสำหรับต้นพวงครามนะคะ ต้นพวงครามเนี่ยค่ะ ต้นของเขาจะอยู่ข้างล่างนะคะ เป็นต้น เป็นไม้เลื้อยเนี่ยนะคะ ต้นของเขาเนี่ยอยู่ข้างล่างนะคะ เนี่ยเถาวัลย์นี่ เนี่ยคือต้นพวงครามนะคะ เลื้อยไปถึงนู่นเลยค่ะคุณผู้ชม เลื้อยไปถึงข้างบนเลยค่ะ เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลย นี่กำลังออกดอกตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นมัมมารีหรือต้นหม่อนนั่นเองนะคะ แต่ที่เห็นเนี่ยนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะจะเป็นพวงครามค่ะ ดอกสีม่วงสวยเลยทีเดียว เป็นไม้เลื้อยนะคะ บาง บางท่านเนี่ยเขาก็จะนิยมปลูกทำเป็นแบบเป็น เป็นซุ้มสวยๆนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบไม้ดอกสวยๆนะคะ เป็นแบบทำเป็นซุ้มนะคะ ก็พวงครามก็สวยงามเลยทีเดียวเวลาออกดอก นี่ค่ะก็ยังมีต้นไม้อีกหลากหลายพันเลยคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ แต่เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยคุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Aranya Channel เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ